พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโคชเป้งนะครับสาธิตธนภักดิ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้เห็นแล้วนะครับว่าผมมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาใครที่เตรียมไม่ทันไม่เป็นไรก็สามารถทำตามไปด้วยมือเปล่าหรือว่าใช้ดัมเบลใช้ขวดน้ำได้เลยนะฮะ เบื้องต้นคนเราเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจริงจังนะครับกับการออกกำลังกายมากขึ้นดังนั้นคือมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความหนักเพิ่มความยากไปในการออกกำลังกาย ตัวยางยืดก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่จะทำให้เราออกกำลังกายได้อย่างท้าทายมากขึ้นโดยปกติเนี่ยนะฮะถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบด้วยยางยืดเนี่ยก็จะมียางแบบ2ลักษณะ สำหรับเป็นมือใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นแผ่น สังเกตว่าพอแบบเป็นแผ่นเนี่ยก็จะทำให้ มันไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็จะเลือกเขาเรียกว่าย่อยน้ำหนักมาค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับมันก็จะ เขาเรียกความหนักเพิ่มตามสีแต่คือถ้ามาเป็นแบบยางเส้นอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น power band หรือ strength band ก็คือจะมีความหนามากขึ้นก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้น ใครที่เป็นนักกีฬาจริงจังก็อาจจะใช้แบบนี้ใครเพิ่งหัดใหม่ก็อาจจะใช้เป็นตัวแผ่นบางก่อนก็ได้วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับด้วยยางยืด สามารถทำได้ง่ายๆเลยเบื้องต้นเราก็ อ้
อ้อมแผ่นยางยืด
อมไปด้านหลังนะครับแล้วก็ลอดมาบริเวณใต้รักแร้อย่างนี้ นะครับแล้วเวลาเราจับเนี่ยให้จับเหมือนดัมเบล ก็คือเอามือเนี่ยกำไว้สองข้างนี่คือท่าเริ่มยืดอกนั่งตัวตรงแล้วหลังจากนั้นหายใจออกเหยียดแขนออกไป ใครไม่มีเนี่ยก็คือเริ่มทำตามมือเปล่าก่อนก็ได้ถ้าเราเซตได้อย่างถูกต้องเนี่ยต่อให้เป็นมือเปล่าเราก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยเกร็งมากนะครับเริ่มจากการที่ว่าเราเนี่ยนั่งตัวตรง ยืดอกนะครับ ตรงนี้อยู่นิ่งๆไว้ยืดอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ดันไปพอเราดันสุดเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้ออกเนี่ยเกร็งแน่นเป็นก้อนแต่นี้คือถ้าเราไม่ได้ยืดอกเราทำตัวงอๆเนี่ยเรายืดแขนไปจนสุดเนี่ยกล้ามเนื้ออกก็จะไม่เกร็งเท่าที่ควรนะครับยืดตัวขึ้นมาแล้วพอทันทีที่เรามียางยืดเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้เราออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราลองทำพร้อมกันไปเลยนะฮะ หายใจออกออกแรงดัน1 10 ครั้งนะครับผ่อนลงมาหายใจเข้า
โค้ชเป้งนั่งอยู่บนลูกบอลโยคะ ยืดอกตัวตรง พร้อมกับจับแผ่นยางยืดที่อ้อมมาจากทางด้านหลังเอาไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง โค้ชค่อยๆออกแรงดัน ยืดแขนออกไปทางด้านหน้าแขนเหยียดตรง แล้วจึงค่อยๆผ่อนแขนกลับลงมานับเป็น1ครั้ง โดยทำซ้ำต่อเนื่องกันทั้งหมด 10 ครั้ง
ข้อดีของยางยืดนะครับก็คือสามารถปรับความหนักได้ง่ายๆเลยในกรณีที่เราอยากได้ความท้าทายมากขึ้นเราสามารถจับให้มันสั้นลงนะครับพอมันสั้นลงเนี่ยแรงต้านมันก็จะมากขึ้นนะครับแต่คือต้องเลือกยางที่มีความแข็งแรงหน่อยนะฮะคือถ้าเราไปจับสั้นมากๆมันอาจจะเกิดการฉีกขาดได้นะครับฉะนั้นต้องเลือกน้ำหนักให้เหมาะสมหรือเราสามารถใช้การทบเป็น2ทบอย่างนี้ นะครับพอมันเป็น2ทบเนี่ยแรงต้านมันก็จะ มากขึ้นนะครับเราลองกันอีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับ10 ครั้ง
โค้ชเป้งยังคงนั่งอยู่บนลูกบอลโยคะในท่าเดิม พร้อมกับจับแผ่นยางยืดที่พับกันไว้สองทบ ซึ่งอ้อมมาจากด้านหลัง แล้วค่อยๆออกแรงดันยืดแขนไปด้านหน้า ให้แขนเหยียดตรง แล้วผ่อนแขนกลับลงมาเช่นเดิม โดยทำซ้ำต่อเนื่องกันทั้งหมด 10 ครั้ง
ซึ่งสำหรับนักกีฬาเนี่ยคืออย่างที่บอกว่านอกจากจะเพิ่มตัวแบรนด์นี้เข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถนะครับประยุกต์เข้ากับท่าออกกำลังกายที่เราออกกำลังกายเป็นประจำอย่างเช่นเวลาเราจะ วิดพื้นนะครับ เราก็สามารถเอายางตัวนี้เนี่ยมาช่วยเพิ่มแรงต้านในการออกกำลังกายของเราได้ก็เอามือจับไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ วิดพื้น
โค้ชเป้งใช้ยางยืด power band ที่พับซ้อนกันสองทบ ลัดอ้อมลำตัวมาจากด้านหลัง โดยให้ยางยืดอยู่บริเวณช่วงใต้รักแร้ แล้วใช้นิ้วโป้งมือคล้องยางยืดเอาไว้ทั้งสองข้าง วางฝ่ามือลงกับพื้นทับยางยืดเอาไว้ พร้อมกับทำท่าวิดพื้น
ข้อดีของยางยืดนะครับคือสังเกตว่าเวลาปกติเราวิดพื้นเนี่ยจังหวะที่ เราดันมาจนแขนตรงเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเบาคือมันไม่มีแรงต้านแล้วแต่ทันทีที่มียางยืดมาเนี่ยจังหวะที่เราเหยียดแขนตรงเนี่ยก็จะยังมีความหนักอยู่ดังนั้นก็ ใครที่ต้องการความท้าทายนะครับก็อย่าลืมลองเอายางยืดพวกนี้ไปช่วยในการออกกำลังกายทำให้เราออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ